นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพร้อมด้วยนายวิวัฒน์เจริญพานิชสิริเลขาธิการพรรคไทยศรีวิไลและนายวัชระไกรสรเกตจรัสผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาเข้าร้องเรียนต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปราม เนื่องจากมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นว่านางวิสาพัฒน์มโนเมรัตน์หรือแซนหนึ่งในพยานบนเรือสปีดโบ๊ทที่นางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนักแสดงสาวชื่อดังพลัดตกกลางแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งหลักฐานชิ้นนี้สามารถแสดงให้เห็นว่าแซนวิสาพัฒน์ไม่ได้อยู่ท้ายเรือในช่วงเวลาที่แตงโมนิดาตกเรือซึ่งเข้าข่ายการให้การเท็จและอาจนำไปสู่การออกหมายจับเพิ่มเติมนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดเผยว่าโดยก่อนหน้านี้ที่แซนให้การกับพนักงานสอบสวนว่าแตงโมนั่งปัสสาวะท้ายเรือโดยจับขาตนก่อนพลาดท่าตกน้ำเสียชีวิตและตนเป็นคนที่เห็นแตงโมตกน้ำนั้นจากหลักฐานที่นำมาให้ตำรวจกองปราบปรามในวันนี้คือกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่นายมงคลกิจหรือสสเต้ได้ไปทำเรื่องนำขอมาเป็นหลักฐานในคดีแตงโมจึงขอนำคลิปวิดีโอดังกล่าวมาให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านแสงและเงา มาทำการปรับแสงและสเก็ตภาพในช่วงเวลาที่เรือผ่านคือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับเวลาเกิดเหตุซึ่งสามารถชี้ให้เห็นว่าแซนไม่ได้นั่งอยู่ที่ท้ายเรือตามคำให้การที่แซนให้ไว้กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีและตอนออกมาไลฟ์สดชี้แจงผ่านทางแอปพลิเคชัน Instagram อีกทั้งโบทีเคยังได้ออกมาไลฟ์สดบอกว่าแซนโกหกที่หาว่าแตงโมมานั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือตนจึงนำหลักฐานเหล่านี้มาประกอบกับหลักฐานก่อนและมาร้องเรียนที่กองปราบส่วนสาเหตุที่ไม่นำหลักฐานดังกล่าวไปยื่นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งรับผิดชอบคดีแตงโมอยู่ในขณะนี้ เนื่องจากได้เดินทางไปยื่นมาแล้วแต่กลับถูกปฏิเสธเพราะทางตำรวจมีคลิปดังกล่าวอยู่แล้วตนจึงได้เดินทางมาที่กองปราบปรามเพื่อให้เป็นตัวกลางในการนำหลักฐานนี้นำเข้าสู่สำนวนโดยเชื่อว่าหลักฐานชิ้นนี้จะสามารถแจ้งดำเนินคดีกับแซนได้ในข้อหาให้การเท็จหรือความผิดอื่นซึ่งหลักฐานวันนี้อาจทำให้คดีเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกทั้งไม่ได้สนใจว่าแม่แตงโมจะคิดเห็นอย่างไรหรือจะถูกฟ้องร้องในการเข้ามาก้าวก่ายซึ่งตนเองสนแค่ว่าแตงโมนิดาจะต้องไม่ตายฟรีและคดีนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดินซึ่งใครสามารถแจ้งความก็ได้ยืนยันว่าต้องการให้คดีเกิดความเป็นธรรมมากที่สุด